หลังจากที่ได้แนะนำเส้นทางมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีและมอเตอร์เวย์สายนครปฐมหัวหินกันไปแล้ว วันนี้เราจะพามาชมความคืบหน้าของโครงการรถไฟรางคู่นครปฐมหัวหินที่ดำเนินการไปเกือบ 100% พร้อมใช้งานภายในปี 2567 นี้ ต่อไปนี้การเดินทางทางรถไฟจากนครปฐมสู่ภาคใต้ก็จะมีความสะดวกสบายขึ้นเป็นอย่างมาก โครงการรถไฟทางคู่ช่วงนครปฐมหัวหินมีระยะทางรวม 169 กิโลเมตร มีจำนวน 28 สถานี วงเงินก่อสร้าง 20,145 ล้านบาท โดยจะลดระยะเวลาในการเดินทางได้ถึง 1 ชั่วโมง 30 นาที โครงการแบ่งงานก่อสร้างออกเป็น 2 สัญญาประกอบด้วย สัญญาที่ 1 ช่วงนครปฐมหนองปลาไหล ระยะทาง 93 กิโลเมตร ค่าก่อสร้าง 8,198 ล้านบาท ความคืบหน้าของโครงการ 97.208% สัญญาที่ 2 ช่วงหนองปลาไหล หัวหิน ระยะทาง 76 กิโลเมตร ค่าก่อสร้าง 7,520 ล้านบาท ความคืบหน้าของโครงการ 98.243% โดยโครงการทางคู่สายนี้ก่อสร้างทางรถไฟใหม่เพิ่มอีก 1 ช่องทาง ขนานไปกับทางรถไฟเดิม เขตทางกว้าง 60 เมตร เส้นทางวิ่งไปตามแนวเส้นทางรถไฟเดิมตลอดสายทาง ซึ่งแนวเส้นทางมีจุดเริ่มต้นที่สถานีรถไฟนครปฐม ส่วนสิ้นสุดอยู่ที่สถานีรถไฟหนองแก โดยเริ่มต้นที่กิโลเมตรที่ 47+700 บริเวณสถานีนครปฐม แนวเส้นทางมุ่งไปทางทิศตะวันตกถึงชุมทางหนองปลาดุก จากนั้นแนวเส้นทางเลี้ยวซ้ายลงสู่ภาคใต้ผ่านจังหวัดราชบุรี เพชรบุรี สิ้นสุดที่กิโลเมตร 217+700 เลยสถานีรถไฟหัวหินไปประมาณ 4 กิโลเมตร โดยบริเวณสถานีช่วงกิโลเมตรที่ 211+582.900 ถึงกิโลเมตรที่ 215+872.900 ระยะทาง 4.29 กิโลเมตร เป็นทางวิ่งยกระดับระบบรางเป็นทางกว้าง 1 เมตร โดยพื้นที่ให้บริการจะผ่าน 4 จังหวัดได้แก่ 1. จังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม 2. จังหวัดราชบุรี อำเภอบ้านโป่ง อำเภอโพธาราม อำเภอเมือง อำเภอปากท่อ 3. จังหวัดเพชรบุรี อำเภอเขาย้อย อำเภอเมือง อำเภอท่ายาง อำเภอชะอำ โดยตามผลการศึกษาด้านการวิเคราะห์ความเหมาะสมของโครงการด้านเศรษฐกิจพบว่าโครงการมีความเหมาะสมทางเศรษฐกิจในการลงทุนมูลค่าปัจจุบัน 1.43 ล้านบาท อัตราส่วนผลประโยชน์ต่อต้นทุน 1.96% มีอัตราส่วนผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ EIRR 23.41% ความสะดวกสบายที่จะเพิ่มขึ้น สามารถเดินทางจากจังหวัดนครปฐมจนถึงอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลดระยะเวลาได้ถึง 1 ชั่วโมง 30 นาที ครั้งหน้าเราจะพาไปชมการเดินทางและความคืบหน้าของโครงการวงแหวนฝั่งตะวันตกรอบที่ 3 เชื่อมกรุงเทพมหานครฝั่งใต้ ฝั่งตะวันออก และฝั่งเหนือติดกับจังหวัดอยุธยากัน เพื่อยืนยันว่าจังหวัดนครปฐมปัจจุบันเดินทางสะดวกทุกด้านจริงๆ
เพราะที่นี่ เราไม่ได้จัดสรรเฉพาะที่ดิน แต่เราจัดสรร สังคมคุณภาพไว้เพื่อคุณ